สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนมื้อนี้ก็พอกันที่เก่า สบายดีท้าวคอม
ให้นี่ปะลุง
มื้อนี้ท้าวคอมมาหยัง
มาหาเฮ็ด
มาหาเห็ดจะไปหาเห็ดหยังมื้อนี้
เห็ดเพาะ
หาเห็ดเพาะ มื้อนี้ก็ลงมาหว่านปุ๋ยเนาะตอนนี้ก็พาท้าวคอมมันมาเก็บเห็ดเนาะพอเห็นแต่เช้านี่แหละเห็ดเพาะก็ได้นี่ นี่ท้าวคอมจะเห็นบ่
เห็นหนูมันเป็นในหนังวันนั้นเลย
นี่อันแม่นอยู่บ่นี่บ่แม่นเท่านี้นะหากกระจอ กำลังกระจอ ตอนนี้มันใกล้กระจอเลยเถานั่นก็มี หาเลย
มันถ้าผามันหลุนหลุมดินเลย
เอาอยู่ในหลุมดินนั่นน่ะ หมองเสือเก่ามัน มันคือดอกน้อยใช่ปะ โอ้ยหากระจอเท่านี้นะ หากระมุนกระจอน้อยๆเพื่อนทั้งพูดดอกใหญ่ นี่ยังดอกน้อยๆนะพี่น้อง
ทุกคนของแม่
โอ้ย ขึ้นเอาดอกเป็นใหญ่แล้ว นี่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 แถวมันนี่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  นี่ดอกใหญ่นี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 ่ลำลามเป็น
นี่ป่ะ
อุปกรณ์เพิ่นคือบ่วงเนาะตอนเขามาถือบ่วงมานำ
นี่นี่มันนี่มันบอกวันด้วยไหน
อืม
มีตัวไหนด้วยไหน
อืม
เอ้าเข้ามาโอ้ เห็นเลยเห็นอีกแล้วสองตัวนี่
สองตัวเอาใส่กระตา
เฮ้ยตรงตรงนี้ก็แม่ที่กันไหน เฮ้ยสองตัวอีกแล้ว สองตัว
เห็นอยู่บ่
เฮ้ยมองนี่อีก
แถวนั้นนะแม่นเบิดแล้วแถวมันกินกระดูกกระดิบเท่านั้นนะ เออเก็บเอาเลย
เดี๋ยวมองตัวหนึ่ง สองตัว ตัวหนึ่งเฮ้ยตัวไหน โอ้ยขาดกัน
อืมหมุนมาละ
อืมมันขาดเลย ตรงนี้ก็โอ๊ย เจอเหนียวกัน เห็นตรงนี้อีกแล้วนี่ เห็นนี่
สมองเมื่อคืนเออวานนี่พี่น้องมันเป็นเมื่อคืนนี่วานนี่ก็ฝนตกอ๋อตัวแห้งอะไร น้ำหน้าเฮาแห้งจนว่ามี พวกนี้ก็คนดำนาก็หลายมันนี่
เอ้าตัวนี้หมุนเลย
หมุนแล้วบ่
นะ
ทีมเอา ขวัดหาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยตัวนี้นะ เฮ้ยขี้เลื่อน
ขี้เลื่อน
ขี้เลื่อนสิว่าเห็นตัวปลาอะไรวะเนี่ย
ตกปลาก็ได้แล้วสิเอาอยู่บ่บ่นะ
ให้ทางที่ใต้ทางนี้
นี่น่ะแถวนี้ยังแถวคอมโอ้ยแตกเลยยัง
เฮ้ยตัวนี้หมุนอีกแล้วโอ้
คือมุนอ่ะนะ
ไงถ้าตังมันหมุนตอนไป ด้วยน้ำบนตรง
โอ้ยแตกเลยนี่
ทำได้อีกวะเนี่ย
เดี๋ยวหาเดี๋ยวหา ออกทางนี้แล้ว นี่นะ
เฮ้ยเห็นตรงนี้วะ
นี่ตัวเหยียบเป็ดบ่แถวนี้โอ้ยแถวคอมนี่แถวนี้
เห็นตรงนี้เลย
แถวนี้พี่น้อง ยังอ่อนๆเลย
โอ้ย ขนาดแต่เนี่ย เห็ดเหนียวแต่เนี่ย
หืม
เห็ดเหนียวแต่
เห็ดเหนียว
อืมอืม อืม ว้า
ได้
ตัวหน่อยเนี่ย
หน่อยบ่
อืม ไม่อีก ไม่อีกวันนี้
เดี๋ยวหาเดี๋ยวหา ปึ๊บ จะออกทางนี้แล้วก็ได้ควัดหาทางนี้แหละ ควัดหาเลย เบิดแล้วบ่ นี่เลยเบิดไวเถอะ เอาฮะ อะไรประมาณนี้พี่น้อง แกงหน่อยหนึ่ง แกงใหญ่โอ้ยแถวคอมนี่แถวนี้นะ เฮ้ยควัดเบิดแล้วบ่แถวนี้ นี่นะข้าวนี่ขาวๆนี่แม่นได้นี่
เห็นไหม อืม นั่ง
อืมแม่นบ่นี่หรือบ่แม่นนะ บ่แม่นบ่แม่น
อืม
หาหาเดี๋ยวหาช่องหาคักมันดินขาวๆดอก บรรยากาศอยู่คันนาพี่น้องอยู่แคมป์ไหนาเขาห้องก็กำลังเขียว เขานาหยอดเนาะ ปีนี้บ่ได้เฮ็ดนาดำ พูดทางน้ำพ่อใหญ่ลำเพิ่นกำลังขาดนาเพราะว่าเพิ่นกำลังสิโจ้นะวานนี่ บ่มีน้ำเนาะพอดีตอนค่ำวานนี่ฝนก็ตกมาเลย เพิ่นก็ได้สืบต่อต่อเนื่องไป ไหนคอม เบิดแล้วบ่
ให้ก่อน
หาหาหา เดี๋ยวหาคักแถวข้างไหนานี่แหละ นี่ก็ลงมาหว่านปุ๋ย มาหว่านปุ๋ยใส่ข้าว
หืมหน่อยหน่อยนึงเอาก็ได้
หน่อยบ่ แถวขาวแถวนี้ นี่นะนี่นะนี่นี่
อ้าสิคุดนี่
มันแม่นอยู่บ่ควัดมาก่อน
ก็ก็เออเออ
มันมีอยู่บ่มันมีอยู่บ่ โอ้แม่นลีแม่นลี เต็มที่กระตาอยู่บ่คม จีมันเบิดเด้อ
เบิด ให้ให้ตรง ให้นั่งตรงมา
ตัวถิ่มถือกระตา
ทานเบิด
ยังลายอยู่เลยนะ
ว้าว ก็ติดตรงนี้เนาะ นี่มา ระวังนะหน่อย
ทางนี้ก็หักลังกระจอ กระดอกน้อยๆได้เบิดละบ่เด้ย่างแถวมือตัวน่ะ
นี่มันไก่
เด้นี่มันเฒ่าแล้วตัวนี้ ตัวบ่เห็นติ
เห็นดู
นี่น่ะบ่แม่นบ่
เออ เฮ้ย เห็นอีกแล้ว ไก่เท่าไหร่วะเนี่ย
อืม อุ๊บหามันคัก มือคักกลมฮะ ไปทอมยังว่า ลายเติบพอแกงพอแกงน้อย แกงแหกปีเนาะปีนี้เขายังท่านได้กินแกงเห็ดเพาะจักเถื่อ เอาทอมพายเมื่อบัดนี้ เมื่ออัดประตูสวนนี่เด้อ ท้าวคอมเพิ่นได้เฮ็ดเพิ่นก็สิเมื่อแล้ว นี่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ ลงมาหว่านปุ๋ยเพราะว่านาเฮาก็ยังทันได้หว่านปุ๋ยพอแต่หยอดมาทันได้หว่านยังลงจักเม็ด เพราะว่าฝนหากระตกเด้ ตกมาสุดก่อนก็ได้หว่านแต่ข้างนี้เนาะเขาหากระเขียว ก็สิไปหว่านอยู่กำนั้นอีก อ่ะจังได้กับคลิปวิดีโอพอคอมฮอนนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องลงแต่เพียงสนิทพี่น้องไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนบัดนี้ พบกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี